แล้วก็สำคัญเหลือเกินโค้ชแบบนี้ใส่เต็มข้อจ่ายไม่ดีแล้วแบบนี้โดนลงโทษบุญทวีเทพวงศ์เปิดของโค้งเอาแล้วครับแล้วคุณป๊อปยิงอ้าวมาแล้วครับ
เราไปดู match up ของคู่แรกวันนี้กันหน่อยนะครับเมืองทองพบกับบุรีรัมย์
ครับ
อ่ามาแล้วนะครั่บก็บุรีรัมย์นำโดยจินซุยนะครับลูกทีมของคุณบอสซุยคู่แข่งของเขาก็คือคุณไอเป็ก
นี นะ อืม
นะฮะจากเมืองทองนะฮะก็วันนี้นะครับรอติดตามมาได้เลยคู่แรกเดือดแน่นอน
อ่า ครับ โอ้นี่ไงเราให้ดูตั้งแต่ภาพวอร์มเลยนะ
นะฮะ
อ่านี่มีภาพวอร์มต่างๆที่เรามีให้ดูกัน นะ
Welcome to today's match.
คุณรู้จักไต้หวันไหม
ครับ
คือไต้หวันมันจะไปอีกมันจะเป็นพวกฮ่องกง
ออกเป็นประเทศอ่ะ
เออประเทศไม่ใช่
นึกว่าอยู่ภาคใต้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับมากลับมาเอาเริ่มเริ่ม
ครับ อ่ะ เริ่มเกมครับคู่แรกของวันนี้นะครับ ศึก eFootball Next Gen League สองพันยี่สิบสอง นะครับ Presented by Bitkub ครับ เมืองทองเจอบุรีรัมย์บุรีรัมย์อยู่ชุดขาวนะครับเมืองทองอยู่ในชุดสีแดง
อ่า ดูแล้วดูจังหวะนี้นะครับโอ้โหธีราทรเปิดมาก่อนเลยครับลูกชะจุดโทษเหรอ
โอ
เดี๋ยว้ก่อนผมดูก่อนนะอ๋ออีกฟาวย้อนหลังขออภัย
แต่ว่าเป็นจุดโทษนะ
เนี่ย เออก็ยังงงอยู่อ๋อสรุปเป็นจุดโทษแล้วโอ้โหตั้งแต่สามนาทีแรกธีราทรยิงทีมเก่าหน่อยไหมมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับธีราทรบุญมาทัน
โอ้ขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้จุดโทษคือบุกขึ้นมาชุดแรกเนี่ยครับ ได้ฟาวล์แล้วก็เป็นจุดโทษครับธีราทรบุญมาทันยิงเข้าไป
โอ้ยแล้ว player ก็ใจร้ายใจร้ายไม่เปิดให้ให้ดูเลยว่ามันจุดโทษอะไรยังไงนะฮะเออแต่
อืม เพราะว่าเป็นจังหวะเปิดเข้ามาแล้วก็กำลังจะยิงอ่ะไม่รู้ว่าไปโดนบอลไปโดนมือหรือว่ามีการฟาวล์กันในกรอบเขตโทษนะเออ
ใช่ใช่นะครับเป็นทางยินซุยหรือน้องยีนนะครับจากบุรีรัมย์ที่นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ที่ปีนี้เรามีโค้ชนะเพราะว่าผู้เล่นทั้งหมดเป็น
อืม
amateur นะครับหรือว่ามือสมัครเล่นแล้วก็สำคัญเหลือเกินโค้ชแล้วแบบนี้ใส่เต็มข้อไปเลยครับโจทานโบลิกิสองประตูต่อศูนย์บุรีรัมย์หนีไปแล้ว
ครับ โอ้โหสิบห้านาทีครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหนีเมืองทองไปเป็น สองศูนย์ ครับ น้องยีนบอกเอ่อพี่บอสนะฮะไม่หิวข้าวบ้างเหรอ นะฮะปล่อยผมก็ได้
โอ
ดูครั้บจังหวะ ไหลมานะฮะ ดูครับโบลินกิวิ่งทะลุช่องไปไม่ล้ำหน้าครับ
ยิงไปเลยครับ แล้วก็มันจะกลับมาในช่วงของ pre-season โอ้โหสิบห้านาทีเพิ่งผ่านไปเนี่ยครับโอ้สองศูนย์ไปแล้ว
ที่ผ่านมานี่แพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับมีอยู่แค่แต้มเดียว
เล่นเกมคราวนี้มาดูกันหน่อยครับซาดอมิซาเยฟ
โอ้โห
ใส่ด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบ โดนแย่งกลับไปเหมือนกันครับบอลของทางสุภโชคมาที่โบลิงกิโบลิงกิหนึ่งสองอองทูไหมหนึ่งสองมาตามค่าแล้วโอ้โหหลุดมาทางฝั่งซ้ายเปิดไม่ได้ครับอุลบอลนิ่งเหลือเกินครับเป๊ก
สลันอะไรสลันเล่นทำไมสลันเล่นทำไมตรงนั้นเลยเฮ้ย
อ้าวจ่ายไม่ดีแล้วแบบนี้โดนลงโทษสิครับเรียบร้อยเลยสามประตูต่อศูนย์ครับลูกสองของโจนาธานบอลิงกี
โอ้โหวันนี้ ยิงโหดเหมือนโกรธใครมาไม่รู้ครับ ยิงรัวๆเลยครับยี่สิบสี่นาทีนะครับ สามศูนย์ ครับบุรีรัมย์ ดูจังหวะนี้ครับ ไหลกันมาเป็นทอดๆครับแล้วเหมือนจะแบบ
เนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วนะฮะแต่เคลียร์สกัดไม่ดีครับเมืองทอง
โอ้
หมัดไปแล้วครับคุณไอเป๊กครับ
อืม อ่ะกลับมาเคลียร์ครั้งที่สามนะครับยังไม่ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกเลยครับ บอลเมืองทองแย่งมาได้ครับ มิซาเยฟ จะรอมิซาเยฟออกมาทางฝั่งขวาครับบุญทวีบุญทวีเทพวงเปิดโค้งๆเอาแล้วครับกลับสู่เกมจนได้ครับหนึ่งประตูต่อสามไล่มาแล้วครับทางเมืองทองคุณไอแป๊ก
โอ้ย โอ้เข้าทำสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวดูครับภาพช้าจังหวะเข้าทำเปิดไปแล้วก็แม่โฉบมามงเสาแรกครับ ศิวรักษ์นี่เซ็งเลยฮะ ดูครับบิซาเยฟไหลไปบุญทวีนะครับเติมขึ้นมา แล้วเปิดมาเนี่ยฮะโอ้โหสกิดนิดเดียวครับธีรพลเยาะเย้ย
คือดูจากทรงเนี่ยคุณแอปเปิลเหมือนจะเป็นบอลพวกริมเส้นนะเพราะว่าขึ้นขึ้นซ้ายขวาตลอดนะครับ สนามจริงๆด้วยนะ
แล้วบางทีเนี่ยดูในมือถือเนี่ยจอมันเล็กไง
อืม
อ่าก็นึกว่าบอลแข่งจริงอ่ะจบครึ่งแรกครับ สามต่อหนึ่งครับบุรีรัมย์ขึ้นนำเมืองทองครับ นี่เอาไปใช้ประยุกต์กับ การใช้ชีวิตการทำงานการอะไรได้หมดเลยนะ
ครับ
เออ
อ่ะเกมกลับมาลุยกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับแล้วเริ่มมาเขี่ยบอลแล้วแล้ว พยายามจะเล่นเร็วทันทีเลยครับทางบุรีรัมย์มาที่โบลิงกิยิงด้วยขวาบอลฉลับครับอองทูมาสุภชัยใจเด็ดครับสั้นๆมาลูกนี้มาอยู่ที่เพียโดนมาถึงสุภชัยแล้วโอ้โหเข้าซ้ายเรียบร้อยเลยครับสี่ประตูต่อหนึ่งสุภชัยใจเด็ด
โอ้โห โอ้โหมาจนได้ครับ บุกมาหลายละรอกแล้วนะครับแล้วก็มาได้ในจังหวะนี้ครับ สี่หนึ่ง
โอ้โห
ไปดูการเข้าทำอีกครั้งหนึ่งครับดูครับ สุภชัยใจเด็ดนะฮะไหลไป ก็คืนกลับมาครับ ซัดด้วยสายโอ้โหวันนี้พีระดลก็จ่ายไปหลายประตูเลยนะครับ
โอ้สี่หนึ่งกับช่วงเริ่มเกมนี่มันพอมันโดนกลับมานำสามลูกเลยมันก็กลับมายากเลยครับ
ครับแหมคุณไอเป๊กก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับดูจ่ายบอลกันครับ เล่นกันอยู่ สามสี่ คนแล้วก็ไหลมาครับชุติพลหลุดไปโอ้โหล่อเป้าเลยครับฝั่งขวา
เปลี่ยนลงมาแล้วก็ยิงได้เลย
เดี๋ยวทั้งคู่เนี่ยวันนี้เดี๋ยวลงสนามสองนัดนะ
ครับ
ของเมืองทองนี่เดี๋ยวเล่นคู่สี่คู่นะตัว
ส่วน line up การเปลี่ยนตัวตรงนี้เนี่ยเห็นมีลงมา เป็นทางปิยพลผนิชกุลนะครับ ลงมาแบ็คขวาด้วยมาแล้วนี่ไงวิลเลียนป๊อปนี่ไงมาแล้วไง
ครับ
อ่านิกเกนเบิร์กนะนี่เป็นลูกครึ่งของเมืองทองในเลขสองที่เอามาใหม่นะครับแล้ววิลเลียนป๊อปจิงอ้าวมาแล้วครับไล่มาแบบห่างๆอย่างห่วงๆโดยคนนี้ครับวิลเลียนป๊อป
ไล่มาครับสองต่อห้า ถ้าคิดในมุมบวกนะครับก็มีโอกาสจะยิงคืนได้ครับสามประตูครับนาทีละประตูครับรวมทดเจ็บ
โอ้โห คุณคุณผู้ชายคิดบวกจริงๆนะ
อ่าก็เวลายังมีครับเราก็ต้อง คิดไว้ก่อน
มาคนเดียวคนเดียวก็ไปได้แต่สุดท้ายเอ้ายังโดนตันไว้ยังได้อยู่ทีครับเปิดยาวๆมาบอลฉลับ เกือบเกือบเสียบเสาตัวเองครับดีเกา เป็นเตะมุมครับ มีการเปลี่ยนคนเตะกันหน่อยครับสแตทเตะดีกว่าเกนเบิร์ก บอลในกรอบเขตโทษมีอยู่สี่คนนะครับสี่ห้าคนแล้วเปิดมาลูกนี้เสียวรักชกออกมาได้ทดเจ็บเกินมาแล้วนะครับแล้วตวัดมาอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ผ่านมือศิวรักษ์เลยครับ
โอ้โห เปิดมาก็น่าจะจบครับ ลูกนี้ เรียบร้อยครับจบเกมเป็นบุรีรัมย์นะครับเอาชนะเมืองทองไปห้าประตูต่อสองครับ
อืม
และนี่ก็เป็นสถิติต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมนะครับ